สวัสดีค่ะคุณข้าววันนี้คุณข้าวมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ข้าวจากดีสมาร์ทนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าได้ส่งตัวอย่างนะคะ เข้ามาให้เราทดลองยิงค่ะ ข้าวก็เลยลงมา ทำตัวอย่างให้ลูกค้านะคะ เพื่อทำวิดีโอ ลูกค้าสามารถส่งตัวอย่างสินค้าเข้ามาให้เราว่าตอบโจทย์ลูกค้าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ลูกค้าเขาให้ทดลองกับเครื่องพิมพ์รุ่นไหนนะคะ
ลูกค้าให้ทดลองกับเครื่องพิมพ์ TW พร้อมสายพานค่ะ ตัวมินินะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเริ่มต้นนะคะ เบื้องต้นข้าวทำการ create lot แล้วก็ เอ็ม เอฟ จี แล้วก็ อี เอฟ พี ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะทำการใส่หมึกเลยค่ะ หมึกของเราใส่ง่ายนะคะ แล้วก็สั่งพิมพ์ค่ะ พร้อมกับเปิดสายพาน ไปลองดูกันเลยค่ะ